วันนี้เพจอัญญ่ามากับกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้ายาอายุวัฒนะค่ะ กล้วยนี้เพจอัญญ่าตัดมาจากด้านหลังของโฮมสเตย์เพจอัญญ่านะคะ เขาก็จะเป็นเครือเล็กๆนะ หวีก็ไม่ใหญ่ เครือก็ไม่ใหญ่นะคะ แต่ลูกเขาสมบูรณ์นะคะ พันธุ์นี้นะคะ สมบูรณ์เต่งตึงมากเลยนะคะ แต่ที่ ค่อนข้างจะแปลกที่สุดคือ หวีนี้หวีเดียวเขามีกล้วยแฝด เรามาดูนะกล้วยทำไมแฝด เขาบอกว่ากล้วยที่แฝดก็คือมาจากการที่พัฒนาการของดอกกล้วยจากหัวปลีนะคะ เขาพัฒนาการผิดปกติจากปัจจัยสภาพดินฟ้าอากาศอะไรพวกนี้นะคะ หรือเป็นพันธุ์ของเขานะคะ การสืบยีนทางสายพันธุ์เหมือนมนุษย์เราเลยนะในการแฝดนะคะ แฝดในที่นี้มีแฝดสองแบบนะคะ แฝดแรกเรามาดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แฝดกลมป๊อกเป็นลูกเดียวเลยเบ้อเร่อเลยนะคะ ใหญ่เป็นสองเท่าของลูกอื่นเลย แล้วอีกคู่หนึ่งคือแฝดนะคะ แฝดสองค่ะ นี่ค่ะ นี่แฝดสองนะคะ อันนี้ แฝดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นี่นะ เห็นไหมคะ กลมปุ๊กลุกเลย อันนี้แฝดสอง และแฝดที่เคยเห็นมากที่สุดคือแฝดสี่นะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้แฝดสองติดกันเลยนะคะ อันนี้ตัวติดกันเหมือนอินกับจันแฝดสยามของประเทศไทยเรานะคะ เป็นแฝดที่บรรลือโลกเลยนะคะ ไปโด่งดังอยู่สหรัฐอเมริกา แถบยุโรป ต่างประเทศนู่นนะคะ จน อยู่ที่นั่นจน ไปโชว์ตัวอะไร แล้วก็ มีตั้งรกรากอยู่ที่นั่นเลย ทำมาหากินอยู่ที่ต่างประเทศเลยนะคะ อินกับจันนะคะ เป็นแฝดสยามที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยนะคะ ตัวเป็นผู้ชายทั้งคู่และติดกันด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เขาถ่ายทอดทางยีนหรือการพัฒนาการด้านดอกของเขาเนี่ย ผิดปกติไปทำให้เขาแฝดนะ อันนี้แฝดติดกันนะ คนละลูกนะคะ แต่อันนี้นะคะ กลมปุ๊กเลยนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ เห็นไหมคะทุกท่านนะคะ ลูกเขาโตมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลูกเดียวค่ะ ลูกเดียวกลมๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อันนี้แฝดกลมปึ๊กเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าแฝดนะคะ เขาแฝดนั่นแหละ แต่เขาแฝดสนิทเลย เป็นลูกเดียวกันเลยนะคะ นี่คือกล้วยแฝดค่ะ ถามว่า ความเชื่อของคนโบราณบอกว่า เป็นลูกผู้หญิงอ่ะ อย่าไปกินอันกล้วยแฝดนะ ผลไม้อะไรแฝดๆ อย่าไปรับประทานนะ เดี๋ยวคุณจะมีลูกแฝด สมัยก่อนการแพทย์อะไรก็ไม่ก้าวหน้าใช่ไหมคะ การมีลูกแฝดนี่มีความเสี่ยงสูงมากเลยนะ ในการคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปกินนะอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วไม่มีอะไรยืนยันเป็นทางวิทยาศาสตร์นะคะ กล้วยที่แฝด เขาก็มีคุณค่าอะไรเหมือนกล้วยปกติ กล้วยเป็นลูกๆแบบนี้ อันนี้เขาไม่แฝดนะคะ เขาลูกใครลูกมัน คุณค่าเหมือนกันเท่ากัน กินได้นะคะ ไม่ทำให้เกิดลูกแฝด ส่วนมนุษย์หรือคนหรือสัตว์ก็มีสิทธิ์ที่จะมีแฝดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ ช้างลูกแฝด วัวลูกแฝด มีทั้งนั้นเลย สัตว์ลูกแฝดเหมือนกันนะคะ อยู่อย่างกล้วยวันนี้นะคะ กล้วยแฝดสองอย่างอยู่ในหวีเดียวกันด้วยนะคะ หวีก็ไม่ใหญ่ มีแค่นี้ค่ะ เพจย่ารับประทานไปหนึ่งลูกแค่นั้นเองค่ะ หวีก็ไม่ใหญ่แต่ลูกเขาสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมคะ แฝดสองค่ะ แฝดสอง และนี่แฝดหนึ่งเดียวค่ะ <laughs> เพจย่าก็ยังตั้งแต่เกิดมาเพจย่าเพิ่งเห็นแฝดลูกเดียวโดดๆอย่างนี้นะคะ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ ส่วนสี่ลูกนี้แฝดสี่ลูกเพจย่าเห็นในภาพค่ะ <laughs> ก็เห็นแต่สอง แฝดสองของจริงนะ แล้วก็แฝดหนึ่งเดียวโดดๆอย่างนี้ โอ้ อ้วนปุ๊กกลมป๊อกเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ เห็นครั้งแรกเลยนะคะนะ สรุปแล้วคนจะแฝด พืชจะแฝด พืชจะแฝด สัตว์จะแฝดนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ ถ่ายทอดทางยีนทางกรรมพันธุ์ แล้วก็อย่างผลไม้กล้วยนี้ รับประทานได้ไม่มีผลเสียหายเป็นผลลบอะไรกับร่างกายเรา คุณค่าเขาเหมือนกัน จะแฝดไม่แฝดคุณค่าเท่ากันนะคะ กล้วยนี้เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ วันนี้ท่านทานกล้วยหรือยังนะคะ ปลอดสาร ราคาย่อมเยา แล้วก็ให้คุณค่า ให้โปรตีนสูง แร่ธาตุวิตามินมากมายมหาศาลนะคะ ทานกล้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลย ท่านไหนไม่ชอบกล้วยต้องอยู่ที่ใจ อยู่ที่ปรับ mindset นะคะ ทำให้ชอบให้ได้นะคะ กล้วยนะคะ ยังไม่ใช่เรื่องกล้วยๆนะ กล้วยไม่ใช่ธรรมดา เป็นยาอายุวัฒนะคุณค่าสูงมากนะ คนโบราณชาญฉลาด เอาเลี้ยงเด็กตั้งแต่ทารกเลยนะคะ คลอดได้ไม่กี่วันสมัยก่อนนี่นะคะ ก็เอากล้วยให้รับประทาน เพราะว่าน้ำนมแม่อาจจะไม่เพียงพอนะคะ แล้วมีคนรอดชีวิตเพราะรับประทานกล้วยมาแล้ว ทานอะไรก็แพ้ แพ้ แพ้นะคะ มีคุณพี่ผู้หญิงท่านหนึ่ง เพจย่ารู้จักนะคะ ท่านไม่ทราบสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะคะ โอ้โห แทบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะคะ คุณหมอก็ค้นหาจังเลยนะคะ ท่านก็เลยปรับเปลี่ยนนะคะ ด้วยความที่คิดเอาเองนะคะ รับประทานข้าวกับกล้วยอย่างเดียวนะคะ รับประทานข้าวกับกล้วยเป็นหลักเลยนะคะ พี่เขามีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้นะคะ นะ อันนี้ชีวิตจริงเรื่องจริงมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะฉะนั้นควรฝึกตัวเอง ฝึกลูกหลานของเราให้รับประทานกล้วยนะคะ กล้วยแฝดค่ะ วันนี้เพจย่าเอากล้วยแฝด แฝดสอง แล้วแฝดหนึ่งเดียวแบบนี้มาให้ชมนะคะ จากเพจอัญญ่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ